ดีค่ะ วันนี้แม่กับลินนะคะ
ดูสิ
เราอยู่กันที่
แม่ดู
JJ Mall สวัสดีค่ะ เราอยู่ที่ JJ Mall นะคะ วันนี้ เราพาอลินมาดูปลาสวยงามนะคะ อันนี้จะเป็นทางเข้านะ มันอยู่ข้างๆ JJ Mall เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่า ข้างในมีอะไรบ้าง วันนี้มีตลาดไปค่ะ ไปค่ะ แต่เราต้องข้ามถนนตรงนี้นะ เนี่ยข้างๆ
ตรงนี้สีขาวนะ
เดี๋ยวเรารอข้ามถนนก่อน อันนี้ตลาดปลาทางเข้าตลาดปลาสวยงามมาเร็ว
หนึ่ง สองสาม
ไหนกัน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 เอาไปขอบคุณค่ะ
ไปไป รีบไป
รีบไปรีบไปเลย
รีบไป อย่า
นี่ทางเข้าตลาด เราเข้ามาแล้วมันก็จะเป็นซอกเล็กๆเนี่ย โหเต็มเลยค่ะ
ปลา
มีร้านเต็มเลย ตลาดปลาเขาก็จะมีทุกวันพุธนะคะ พ่อค้าแม่ค้าก็จะเอา ปลามาขายกัน เดี๋ยวพาลินดูปลานี่มีในถุงนี่ โอ้โห เต็มเลย
ตัวใหญ่
ใช่ตัวใหญ่อันนี้นี่
นี่ ต้อง
โอ้โห มีตัวเล็กด้วย
บ้านเรา
อันนี้ปลาอะไรนะ
ปลาสอด
ปลาสอดปลาสอด
ปลาบอลลูน
มีหลายสีเลยกับปลาบอลลูน
อาชา
โห
กระเป๋า
มีหลายสีเลยนะ เราไปดูกัน
เอ้ ยเอ้ยเอ้ย นี่
มันก็จะคึกคักนะวันพุธ
ปลาหมอสี
อันนี้ป้าหมอสี ปลาหมอสีก็ออสการ์ นี่ หัวเขาก็จะโตๆอย่างนี้ สวยจัง มาลูก โห เขาขายกันเต็มเลย
เอ้ยนี่
นี่ อันนี้ปลาคาร์ฟ
นี่ปลาครับ
ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ
นะคะ ครับ
โอ้น่ารักเลย
โห ถ้าเรามีบ่อใหญ่ๆเราก็น่าเลี้ยงเหมือนกันนะ
เท่าไหร่เนี่ย เอา
โน่นเขาอยู่ตรงนู้น เขาขายอยู่ตรงนู้น ไปดู ไปดู ไปดูปลาคาร์ฟ
โอ้ปลาครับ
ปลาครับอีกแล้ว
โห
น่ารักมากเลย
ถุงใหญ่เลย
250
อ๋อ250เอง
ใช่250
เออดีดีอ่ะดี
อะเราไม่มีบ่อนะ เราไม่มีบ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟเรามีแต่อ่างปลา
เราต้องไปทำบ่อก่อน
เรามีแต่อ่างเล็กๆ เลี้ยงปลาหางนกยูงได้อยู่ลูกบ่อเรา
ชอบไหมอารินชอบไหมแบบนี้ อารินชอบไหมคะ
ก็เอาไปปล่อยที่อื่นก็ได
ปล่อย
เอา
้
ที่ไหนอะคะ
ไปปล่อยที่ไหนอ่ะ
เอาไปปล่อยที่ไหนคะ
ปล่อยที่ทะเลก็ได
ปล่อยที่ทะเล
้
<laughs>
เขาเป็นปลาน้ำจืดเขาไม่ใช่ปลาน้ำเค็ม
หัวอันนี้ถุงใหญ่มากเลยนะ ปลาเยอะมีสีขาวสีดำปลาคาร์ฟนี่คือมีหลายสีมาก
เออ
สวย ไปดูตรงอื่นกันมา
ไปได้
ไปดูตรงอื่นกันดีกว่า
ไป
ไปเราไปดูทีละล็อกเอ้ยหนู
ทางนี้ไปทางนี้ เราจะไปทางนี
มาตามคุณแม่ไป
้
ทางนี้คนเขาเดินมาเยอะเราไปเดินล็อกแรกก่อน โอ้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  เยอะเลย เหมือนแบบว่าใส่อันนี้แล้วก็ส่ง ใส่กล่องแล้วก็ส่งคนเขาก็มาขายส่งกัน นี่ ตัวเล็ก
อันนี้ปลากัด
ปลากัด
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 นี่ไงอันนี้
นี่ นี่นี่
ถุงละ20 3ถุง50ปลาอะไร
นี่
ปลาอะไร
ไปดูใกล้ๆไหม
ปลาบอลลูน
ปลาบอลลูนปลาสอด
เออปลาบอลลูนปลาสอดถูกนะเนี่ย ตากแถวบ้านตัวละหลายบาท
เอ้ยตัวอะไรอ่ะ
เออ อันนี้เหรอ
อะไรตัว
นี่เป็นลาย
อะไร
เล็กๆ
อะไร ไม่ใช่นี่น่ะ
กุ้งอ่ะ เหมือน shrimp มาเลยกุ้งอุ้ยนี่หอยทาก snail snail
แมว
snail นี่กำลังเดินอยู่เลย snail กำลังเดินอยู่เลยนะ
เจอนั้นมัน
ไป นี่
อันนี้ปลาทอง
ปลาทอง goldfish ลูก อุ้ยทำไมมันถูกจังอ่ะ
ตลาดปลา
ฮะมัน40-50 บาทเอง ได้ตั้งหลายตัว goldfish เลี้ยงใหญ่
ได้อันหนึ่ง อันอื่นนั่ง
โอ้นี่เขาตักกันเลยลูกนี่ เขาตักเอาได้เลย
ที่นี่
เหมือนที่บ้านเราเลยตัวใหญ่ๆอุ้ยอันนู้นหางสวยอ่ะ อันนู้นหางสวย
อะไรอ่ะ
โอ
โอ้ปลาบอ้ลลูน
เนี่ยเหรอ บอลลูนหมดเลยเหรอ
ตัวอ้วนๆปลาบอลลูน
นี่อันนี้ตัวใหญ่เลยลูก
เออตัวใหญ่
ตัวใหญ่
เออ ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยอ่ะ โอ้อันนี้นี่หางนกยูงตัวเล็ก อันนี้ก็จะเป็นแบบเนี่ยหางเขาก็จะสวยๆเห็นปะ อันนี้หางเขาจะสวยมาก
อันนั้นช้อนจมเลยจ้า
ใช่ อันนี้หางนกยูงนี่หางสวยนะสีแดงๆสวยจังอันนั้นปลาสอด ปลาสอดปลาสอดไปลูก
ดูตรงนี้แหละ
สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ดูตรงนี้อีก
มาลูกมา
เดี๋ยวอารินเดินเสร็จแล้วอารินบอกคุณพ่อนะอารินชอบปลาอะไร
ไหนดูซิ
เริ่มจะตักตรงนี้ไหม
นี่ไงหนูจะตากเหรอ
ใช่
<laughs>
เราจะตัก
หนูจะตัก อ่ะเดี๋ยวเราไปดูรอบนึงก่อนแล้วเดี๋ยวมาตักกัน หนูจะเอาไปเลี้ยงเหรอ
หนูอยาก ตัก
นี่เต่าญี่ปุ่น โชโช
อ่า
เต่าญี่ปุ่นลูก เต่าญี่ปุ่นนะ
มันเป็นอย่างนี้นะ
ใช่อันนั้นเขาอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะไม่รู้จัก
อันนี้ อันนี
อันนี้พ่อไม่รู้จัก
้
เออเขาเขียนภาษาอังกฤษ
ตัวอะไร โอ้ย you know first
เอา
ไป
หนูอยากตักอ่ะ
ไหนไปทางไหนต่อ
แม่หนูอยากตักอ่ะ
หางนกยูงเขาก็สวย
นี่สี่ตัวร้อย
หนูอยากตักอ่ะ
เดี๋ยวให้ตักลูก
เดี๋ยวพ่อให้ตักเดี๋ยวเราไปเดินดูกันก่อน
ไปตักร้าน ตักร้าน
เอาไปทางโน้นไปทางโน้น
นี่มาทางนี้ลูกมาทางนี้ ไปดูที่ตักที่มันอันใหญ่ๆ
หนู อยากตัก
เดี๋ยวแม่ให้ตักมา เออ แม่ให้ตักนะ ไปลองนู้นนะพ่อลองคนแน่น โอ้นี่ ไปทางนี้
หนูอยากตักปลา
โอ้อันนี้มีสีขาวสีอะไร
หนูอยากตักปลา
5 บาทคืออะไรอ่ะตัวละอ๋อเหรอตัวละ5 บาท โอ้อันนี้ปลากัด
ปลากัด
นี่ปลากัดอุ๊ยโอ้โทษลูก I'm sorry
ปลากัด
นี่ปลากัด
ปลากัด
อันนี้เป็นปลากัด
โอ้สีสวยเหมือนกันนะเนี่ยสีสวยๆเต็มเลย
ตัวเนี้ย
ได้ มา สุดสบาย
ตัวนี้สวยนะเนี่ย ขาวแดง สวยสวย นี่ไงเต็มเลย นี่ลินลูกปลากัดเขาก็จะมีลวดลายสวยงาม อันนี้ตัวละ50
นี่
บาท
แม่นี่ เต็มเลย
เฮ้ยอันนี้สวยนะนี่มีหลายสี มีหลายสี50 บาทเหมือนกันอันนี้
แม่หนูอยากตักปลา
ไปเดี๋ยวเราไปหาร้านตักปลากัน
ก็เมื่อกี้ไง ร้านตักปลาเมื่อกี้ไง
ไปตรงนี้ยังไม่มีที่ตัก อันนี้ปลาทองนะเนี่ยปลาทอง โอ้อันนี้ก็เป็นปลากัดแต่อันนี้จะแบบ เหมือนแบบสวยสวยลายสวยๆเยอะเลยมาดูดิ เนี่ยมันจะมีแยกสีอันนี้จะเป็นสีแบบพวกน้ำเงินอันนี้ก็จะเป็นสี นี่หางยาวๆสวยนะ อันนี้ตัวใหญ่มากอ่ะ ตัวใหญ่ข้างบนตัวใหญ่ อุ้ยอันนี้สวยอันนี้สวยเนี่ยสีขาว นี่ โอ้ สวยสวย
ทำไมเขาอยู่ข้างล่างเต็มเลยอ่ะ
blue color เอามา
แม่อยากตักปลา อยากตักปลามาทางนี้
ตรงไหนอะ
ทางนี้
ไปไหนอันนี้มันหลังร้านเขา เอองง ไปหาที่ตักปลาทางนู้นดีกว่าไปหาที่ตักปลาข้างนอก
เราจะ
เนี่ยเดินรอบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปตักปลา อุ้ยเต่าอุ้ยกุ้งหรือเปล่ากุ้งหรือเต่า
เย่เยอะเลย
เออ
แม่เจอเต่าสองตัว
นี่นี่นี่ดูทางท่อนี้ อันนี้เหมือนตะภาพ
แม่ตรงนู้นก็มีนะ
ใช่ใช่อันนั้นเต่าใน
มี
จับแล้วเปล่าจับได้เปล่าน่ะ
ไทย อันนี้ตะภาพนะคะไม่ใช่เต่านะตะภาพนะ
แต่มันเหมือน
ใช่เหมือนเต่าหน้ามันจะแหลมแหลม
เต่า
อืมอันนู้นเต่าอยู่นู่น
เต่า ไม่อยากไปอยาก
เอาไปดูเต่าก็ได้ไป
เต่า
ไปดูเต่า อันนี้
แม่มีตรงนี้ด้วยหนูอยากดูตรงนี้
อันนี้ปลาอะไร
ฮะ
ปลาคาร์ฟเหมือนกันเหรอ ตัวละ10 บาท
ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟเออตัว10 บาท
ไปดูตรงนั้น
เอาไปดูค่ะ
อ่ะไปไปไปตัวละ10แต่ว่าขายสี่ตัว
ตัวละ 500อันนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่เลยตัวละ500
เขาขายลูกปลานอกตัวละ500
ให้ดู
คาร์ฟเหมือนกัน
ตรงนี้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อะไรนี้
แต่เราไม่มีบ่อใหญ่ขนาดนี้
เออ
เอาแบบนี้เป็นบ่อที่บ้านเราเล่นน้ำ ให้ลินเล่นน้ำฮะ
ลองหาซื้อบ่อเล็กๆหน่อย
อันนี้ตัวละ50 บาท
เออ
ไปได้แล้วหนูจะไปแล้วเนี่ย
บ่อละ 50 เราเลี้ยงได้แต่ว่าเป็นบ่อแบบนี้ก็ได้เนี่ย เนี่ยเป็นอ่างแบบเนี้ยเออ บ้านเรายังไม่เต็มหรอก
เอาไปไป
หนูจะดูตรงนี้มั่งนะ
อ่ะได้อ่ะดู
เห็นไหม
อันนี้ก็ปลาคาร์ฟเหมือนกันเห็นป่ะ
เป็นปลาคาร์ฟ
บ่อเขาสะอาดสะอาด พวกนี้ต้องใช้น้ำอะไร
ขึ้นไปดูข้างบน
เกลือหรือเปล่า ตัวละ20
นะคะเหมือนกัน
พ่อไปศึกษาก่อน
เออแล้วเดี๋ยวเรามาซื้อกัน เอาลูกมา
เอาหลบรถหน่อยค่ะ
มาเดี๋ยวเข้าล็อกนี้ก่อน
ไป
เราเดินไปตามร้าน อันนี้เราดูปลาทอง goldfish
ไม่หนูไม่หนูจะตักปลา
นี่อันนี้ goldfish
ไม่หนูจะตักปลาจ้ะ
ตักปลาเหรอจ๊ะ
เออให้เขาไปตักปลาก่อนดีกว่าร้านเนี้ย
เอาไปตักปลาก่อนนะได้ปะเราไปตักปลากัน
ไป
ตักตรงนี้ก็ได้สิ
นู่นนู่นนู่นทางนู้นทางนู้นไปนั่งตักดีกว่าทางนี้
เอ้ยมีขอโทษอีกแล้ว
เออเต่าเต็มเลย
เราขึ้นเลย
ตักได้ไหมให้แม่ช่วยตักดีกว่า
เอาไหม
เอาไม่ใช่ค่ะ
อ่ะหนูจะเอาตัวไหน
หนูชอบตัวไหนให้แม่ช่วยตัก
เอาน้ำไปก่อน
มีแล้วนี่นี่นี่น้ำมีแล้วเอาไหนเอาตัวไหนแม่บอกแม่
เติมน้ำ
อ่ะ เอาตัวไหนคะ
ตัก
ตัวนี้
ใส่ช้อนให้เขาอ่ะ
เออรู้แล้วเดี๋ยวก่อน ตักได้เลยค่ะ อ่ะอันนี้ไหม
เอา
อ่ะ
หล่นเลย
นี่นี่นี่ <laughs> มันกระโดดออก โอ้ย อ่ะมาเอาช้อนมาเอาช้อนมา
อ่ะหนูเอาช้อนมาหนู
เอาช้อนมา
อยู่ในนี้
หนูเอาช้อนมารับจากแม่สิ
ชันอยู่นี่แล้ว
อ่ะ อันหนึ่ง นี่แม่เล็งไว้เนี่ยสีขาวนี่ นี่ไหม
เอา
สวยสวยอันนี้สวย
มา
ดีๆเดี๋ยวปลาหล่น
มา ค่ะ
สอง
มา
เอาอะไรอีก นะมันเป็นสีสีอันนี้สีแดง สีแดงมากเลยจ้า
แม่ อันเนี้ยปลาอะไรอ่ะ
อันนี้ปลานกแก้ว
ปลานกแก้วค่ะ
อันเนี้ย
เช้าเข้ามายังโล่งๆอยู่เลย
จ้าปลานกแก้ว ปลาสีแดงๆปลานกแก้วแม่ช่วยถือดีกว่า
พอกลับเข้ามาอีกทีโอ้โห เดินยาก
ปลานกแก้วนะ
ตัว
อันนั้นปลาอะไรอ่ะนกแก้วเหมือนกันเหรอเนี่ย
นี้
นกแก้วนกแก้วอันนี้ก็เป็นปลาหมอสี
ตัวนี้
ปลาหมอส
นี่อันนี้เป็นปลาหมีอสีอันนี้เป็นปลานกแก้ว
จ้ะอันนี้ปลานกแก้วสีดำๆเป็นปลาหมอสีนะลูก
อันนี้ปลาหมอตัวนี้ข้างบนนะคะปลาหมอมาลาว
ปลาหีมอมาลาวี
ตัวนี้
อ่ะ
นี่ก็ปลาหมอเหมือนกันค่ะ
ปลาหมอเหมือนกัน
นะโนถือเอง
อ่ะหนูถือพัดลมเองดีกว่าเออจะได้ไม่ร้อนลงไป ไป ถือพัดลมไว้ โอ้อันนี้ก็ตู้โชว์ปลามังกร
นี่เป็นปลาอโรวาน่า
ปลา เอาเรานึกว่าปลามังกรใช่ป่ะ
อันนั้นภาษาไทย
ภาษาไทย <laughs> นี่นกแก้ว
ปลานกแก้วเยอะเลย
ปลานกแก้ว อันนี้ต้องเลี้ยงน้ำจืดอ่ะ เออ
อันนี้มาดูนี่ไหม
อลินเข้าไป
สติงเลย์ดูสติงเลย์
ดูสตริงเลย อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นปลา
หมูบิน เต่าหมูบิน
ไม่ใช่เต่าเต่าเต่า มันเป็นเต่าจ้ะ
ใช่เต่าหมูบิน
อันนี้เป็นเต่าเอ้ยเต่า
เต่าเต่าเต็มเลย ใช่
เขาว่ายเหมือนเขาบินได้เลยนะ
อืม
อันนี้อโรวาน่าเงิน
ฮัลโหล
อันนี้อะไร สติงเลย์เปล่า
เอ้ยดูอันนี้ก่อนดีกว่า
นะ นี่ไงสติงเลย์อันนี้
มันมีหน้าอย่างเงี้ย
น่าจะเป็นโปกาดอท
หืม
หน้ามี
สตริงเล
ทำไมมีหน้าอย่างนี้นะ
ใช่เป็นแบบนี้แหละสตริงเล baby
ทำไมมีหน้าอย่างนี้
เป่าพัดลมไว้ลูกจะได้ไม่ร้อน
เฮ้ยเขามาหาอารินใหญ่เลยอะพอเวลาอารินมาอยู่หน้าตู้
เนี่ยเขาว่ายมาดูอลินเนี่ยเลยดูดิ
เด็ก ดูนะ ปึ๊บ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 
เออเออเออ
เขามาหาเราใหญ่เลย อ่า
ไปดูอันอื่นมั้งสิคะ
ไปเราไปดูอันอื่นบ้างปะ
เอาไป
ไปดูตรง
อันนี้เมื่อกี้ปลาสอด
อันนี้เต็มตู้เลยปลาสอดเต็มตู้เลย
6ตัว 20 แล้วนี้ปลาอะไร เรา
เนี่ยปลาบน
เนี่ยเหรอ ทำไมแพงกว่า เอามาดูปลาสอด
ที่เราสักมาเหรอ
อะไรนะคะนี่เต็มตู้เลยลิน6ตัว20
ตัวนี้ก็มี
ใช่
ตัวนี้ก็มี
สอดมันจะมีปลาสอดปนกับปลาสุมาตรา
ปลาสุมาตาเป็นไง
อันนี้นี่คือเป็นปลาเสือสุมาตรา
อ๋อ ปลาสุมาตาจะตัวนี่จะเป็นลายๆอย่างนี้
ตัวลายๆ เหมือนเสือ เนี่ยเขาอยู่เป็นกลุ่มเนี่ยเป็นแบบ
อ๋อ
เขาจะอยู่เป็นกลุ่มปลาเสือสุมาตรา
นี่ด้วยเนี่ย
โอ้อันนี้สวยเลย6ตัว20
แม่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 จ้ะ
ไหน
แม่
ไหนอะ
แม่ นี่จะสีดำ
ไหนอะ
ตัวนี้
อ๋อตัวสีดำ
สองตัว ตัวนี้ละ นะ
ปลาสอดเหมือนที่บ้านเราก็มีเลยที่แม่เอามา
ไปได้แล้วแม่
ไปเดินไป ใกล้เด็ก
แล้วหรือว่า
จ้ะ กระรอกตัวเล็กๆ
นี่ดูอันนี้ก็มี
อันนี้อะไร นี่เสือตาดำ
อันนี้ก็กระรอกเหมือนกันนะ มีตัวเล็กตัวสีขาวตัวสีอันเนี้ยกระรอก แต่พ่อลองจับ ไม่กล้าจับ
ว้ายอันนี้เกี้ยงกา
ไหนอ่ะ
นี่
เออใช่ใช่ใช่ กิ้งก่าอีกัวน่าตัวเบ้อเร่อเลยอย่าเอานิ้วแหย่ไปนะคะ
อย่าไปถ่าย อย่าไปถ่าย
อะไรนะคะ อย่าไปถ่าย
เดี๋ยวมันกระโดด
กิ้งก่าเดี๋ยวก็โดดกัดนี่เต่าโทโทอันนี้เต่าญี่ปุ่นมั้ง อันนี้เต่าญี่ปุ่น หน้าส้มๆ
ไหน อ้ามันปะ
จับเราต้องจับกระดองเขา จับข้างหลังแม่เคยเลี้ยงอยู่นะ แต่ตอนแม่เลี้ยงตัวเบ้อเร่อเลย
อ้าว อุ้มหนูดูหน่อยหนูจะดู
ไม่ถึงหรออย่าไปจับเดี๋ยวมันหล่น
ไม่ถึง
เดี๋ยวก็บะเขาล้มลงมาไปดูต่อ
นะ
อันนี้อะไรอ่ะ ปลาเหมือนกัน
ประกาศ
ปลากัดปลา
อ๋อ หนูไม่ดูปลาแล้ว
ไม่ดูปลาแล้วโอเคมาตลาดปลาแต่เราไม่ดูปลาแล้วนะคะ เราไปดูอย่างอื่นอันนี้แฮมสเตอร์
ห้าม
แฮมสเตอร์ตัวเล็กๆอ้าวไปไหนอ่ะ
ไม่ใช่
โอ
นี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไร
้ rabbit มีหมูแคระอะไรนะหมูแคระเหรอ
เงี้ยวเงี้ยว
อุ้ยข้างล่างมีนั่นเต็มเลยอ่ะกิ้งก่า
เงี้ยว
หมูแคระ
มีกิ้งก่าตัวนี้
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ฮิปโปแคะเปล่า
หนูฮิปโปแคระ
เออฮิปโปแคะ
มีกระต่ายด้วย
เออมี rabbit ด้วยนะหนู อันนี้เป็นนกนะนก
ข้างล่างกิ้งก่านะคะ
นี่เป็นนก
แล้วก็อันนั้นนกคุ้มอเมริกา นกคุ้มอเมริกาโน่150 บาทตัวละ150 บาท
อันนี้อะไร
นกคุ้ม
นี่อะไร
นกคุ้มเหมือนกันค่ะ
อันจะคารา
นกคุ้มเหมือนกันแต่ว่าตัวเล็กข้างบนเขาจะตัวใหญ่เขาก็เลยขาย150ใช่นี่มีนกอยู่ตรงนี้ด้วยนะเนี่ยมีนก มีนก เดือดมาก
อันนี้
นก
อันนี้นกอะไรอ่ะ
อันนี้ cockatiel ค่ะ
นี่เขาเป็นเบบี
ปีเตอร์ อะไร
อ้าว
อะไรมันแบนๆอ่ะ
เอาไปเดี๋ยวเรามานี่เรามาดูนกที่นี่เขาก็มีนกด้วยนะ
ตลาดปลาไม่ได้มีแต่ปลานะมันมีนก
เรามาตลาดปลาแต่เราไม่ดูปลานะ
เราดูว่ามันมีอะไรบ้าง
นี่ เหมือนเป็นนกหงส์หยกนะคะเรามาดู
ดูนกอันนี้นก
ไม่ใช่
เขาดูนกกัน
นกแก้วนกแก้วฟอร์พับ
ห้ามเอานิ้วแหย่นะ
ใช่ นกแก้ว
อยู่ตรงนู้น
อันนี้สวยจัง
เราไปดูด้านข้างเราไปดูด้านข้าง
อันนี้สวยจัง
นี่
สวยนะเราเลี้ยงอย่างนี้ก็ได้
สีเขาสวยนะ เขาคล้ายๆนกหงส์หยกเลยเรามาดูด้านข้างดิ นี่ นี่เขาร้องใหญ่เลย เขาร้องกุ๊ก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 ใหญ่เลยนะ ใช่ไหม นกแก้วฟอร์พัด เฮ้ยเขาเชื่องเลยอ่ะเขา ดูดิ เขาเกาะมือพี่เขาด้วยอ่ะ เดินมาดูสิ นี่ดิ เขาเกาะมือด้วยเกาะนิ้วพี่เขาเลยอ่ะ เชื่องเขาเชื่องอ่ะ เออ ไปค่ะเราไปกันต่อเราไปกันต่อระวังนะ เราไปกันต่อ โอ้อันนี้นก แก้ว อันนี้มันเป็น yellow duck หรือเปล่าเนี่ย
ไปดูข้างใน
yellow duck เอาไปดูข้างใน
อย่าถามนะว่านกตัวใหญ่นี้อะไร
ดูข้างในกัน โอ้นกตัวใหญ่
ป้าอย่าถาม
นี้เปล่าที่มันเป็นนกหัวงอกวะ ใช่นกหัวงอกไหม
นกเงือก
นกหัวงอกเขามีไก่ด้วยนะไก่
ไม่ใช่นกเงือกมันตัวเล็ก
อ๋อไม่ใช่นะไม่ใช่ตัวนี้ใช่ไหมคะ
นกเงือกมันตัวเล็กๆจ้า
อันนี้ดูตัวข้างใน ดูตัวข้างในกัน นี่ นี่
ไปดูตัวสีขาวนั้นมั่งได้ไหม
เดี๋ยวคุณพ่อถามก่อน
อันนี้เขาอยู่กันเป็นคู่เลยดูดิ
คุณพ่อถามตัวนี้ ตัวนี้เหมือนนกหงส์หยกเลย นกหงส์หยก เดี๋ยวพ่อถามก่อนว่านกตัวมันตัวเท่าไหร่
นกหัวงอกหรือเปล่า
ไม่ใช่นกหัวงอก
ไปดูตรงนกหัวงอก
อยากดูนกหัวงอกเหรอ
ไป อยากดูนกหัวงอก
เดี๋ยวพ่อถามพี่เขาก่อน
Sun conure ป่ะ
อันนี้นกอะไรอะครับตัวนี้นกชื่อว่า
ครับผมอันนี้คือระเบิดครับ
อ๋อ นกเลิฟเบิร์ด
อันนี้เขาอยู่กันเป็นคู่
เราจะไปดูนกหัวงอ
ป่าดูนกหัวงอกมาตามมาดูนกหัวงอก
ก
โอ้หัวเขาแบบว่าใหญ่มากสวย พี่เขาเลี้ยงเก่งมากเลยนะเนี่ย ก็ปลาตู้หนึ่งก็ตัวหนึ่ง ดูดิ
หัวโน
ใช่หัวโน หัวเขาโนเขาเป็นพันธุ์ของเขาลูก หัวโนก็คือตัวไหนที่โตสวยลายสวยก็จะแพงหน่อยอย่างนี้
ดูใกล้ๆโอ้สีเขาเข้มมากเลย
เออ
หัวเขาก็ใหญ่ใหญ่นะ
นี่อันนี้ตัวนี้ใหญ่มากอะ
หัวเขาใหญ่นะ
ตัวนี้ใหญ่กว่าอีกเนี่ยดูดิ
โอ้ย
เออ
หมดเลย
หัวใหญ่
ใช่
หัวเขาเป็นวุ้นๆนะคะตรงหัวเขา
เออ อ่ะไปไปเดิน โอ้ลินสปริงเร
นี่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่ดูตัวนี้ตัวนี้
เรเรเออ
นี่อโรวาน่ากับสติงเล
นี่ โอ้อาโรวาน่าตัว
ย์
สติงเลสติงเลสติง
เบลอ ใช่ นี่เขาว่ายมาแล้วเขาว่ายมาแล้วดูดิ
สติงเล สติงเลปลา
เออ
ปลาอโรวาน่า เด็กๆเขาสวยมากเลยนะเวลาเขาว่ายเขาว่ายช้าๆเขาว่ายสวยเหมือนดราก้อนไงคะ
อาโรวาน่า
ก็ตัวนั้นมัน ก็ว่าย เร็วนะ
ใช่ใช่ว่ายเร็วเลยตัวเนี้ยสตริงเลตัวเนี้ยว่ายเร็วเลย อืม ดูดิ นี่ตัวนี้ก็มาอีกแล้วนี่ตัวนี้ก็ว่าย ตัวอื่นหลับหรือเปล่าวะ นี่ก็ว่ายเร็วเลย ค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราเดินแล้วเราก็กลับแล้วนะคะร้อนมากๆเลยแล้วเราก็ได้นี่ถังปลา เอาไว้ให้ไม่รู้ว่าปลาจะอยู่ก่อนหรืออลินจะอยู่ก่อนนะคะถังแล้วก็มีปลามา2 ถุงเลย10 กว่าตัวได้ ใช่ไหมอลิน ปลาแล้วเดี๋ยว
ปลาแล้วก็มะเขือเทศบนนี้นะ
ใช่เดี๋ยวเราเอาปลามาใส่ในถังนี้ไม่รู้ว่าใครจะอยู่ก่อน
ก็จับ ค่ะก็เอา ใส่ไว้บนนี้นะ
ใช่ เติมน้ำก่อนนะเนาะเดี๋ยวไปช่วยกันเติมน้ำก่อนโอเคปะ
ตอนแรกเราใส่ปลาลงไปก็ เติมน้ำ
เติมน้ำใส่ปลาแล้วก็เติมน้ำด้วยโอเค อ่ะแล้วก็เพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อลินด้วยนะคะอลินร้อนมากเลยบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย